พ่อขาดโจ๊กหาอะไรมันเราก็บอกว่าได้พ่อเรื่องค่าแล้วพ่อบอกว่าเรื่องค่าตัวเท่าไหร่บอกว่าก็แล้วแต่พ่อจะให้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าสมัยนั้นน่ะคือเราก็ไม่ใช่ลิเกแบบแนวหน้าอะไรเงี้ยค่าตัวไม่แพงไม่เป็นไรทุกวันนี้ยังถือเลยนะค่าตัวค่าตัวเราไม่เคยนับไปนะ แบบว่าใครจะให้เท่าไหร่แล้วแต่ไม่เคยไอ้นี่ เออ แล้วพ่อก็บอกเออถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรพ่อโทรไปแล้ววันนั้นผมไม่มีงาน ผมจะได้ผมนอนนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่นอนนอนอยู่ห้าโมงเย็น คุณลุงฟ้าโทรมาน้องวันนี้พี่เล่นที่ราชบุรีนะน้องว่างไหมถ้าเกิดน้องว่างอ่ะมา มามาเล่นกับพี่หน่อยพี่หางาน โทรตอนห้าโมงถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะเขาไม่ไปหรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาโทรตอนเย็น ซึ่งถ้าเกิดโทรบอกงานเขาต้องโทรประมาณสักสองวันสามวันอย่างเงี้ยหรือไม่ก็โทรเช็คคิวก่อนว่าวันนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมแต่ลุงฟ้าเขาโทรวันนั้นวันงานเลยก็คือหกโมงเนี่ยผมต้องถึงแต่งหน้าแล้วเขาโทรตอนห้าโมง น้องไหมเราก็ตื่นมา ไม่มีอะไรทำเออดีกว่าอยู่บ้านชอบเล่นลิเกด้วยได้พี่ผมไป ก็เลยไปน่ะงานนั้นงานแรกไปเล่นไปเล่นคู่กับพี่นุ เล่นเรื่องอังสุมาไม่ไม่อังสุมาเล่นเรื่องนะ ที่พระเอกโดนเอายาหม่องป้ายลิ้นไอเอายาป้ายลิ้นแล้วเป็นใบอะอ่ะเล่นเรื่องนั้น เนี่ยเล่นเรื่องนั้น แล้วจากนั้นเขาก็หายาแล้วบอกว่าน้องถ้าเกิดว่าว่างมาได้เลยนะแบบว่าถ้าเกิดว่าพี่ เออเองว่างพี่ว่างมาได้เลยหลังจากนั้นก็เลยร่วมงานกันยาวแล้วพอร่วมงานกันปุ๊บเคมีเข้ากันเพราะว่าเนื่องด้วย อายุผมกับอายุเขาอะ ผมกับพี่นุนะไม่ห่างกันเยอะ พี่นุเขาห่างกว่าเติ้ลห่างเอ้ยแก่กว่าเติ้ลหนึ่งปีเขาเกิดสี่เอ็ดเติ้ลเกิดสี่สองใช่ก็เลยห่างกันเยอะก็เลยว่ารุ่นเดียวคุยกันรู้เรื่อง แต่พ่อขาดโจ๊กหาอะไรมันเราก็บอกว่าได้พ่อเรื่องค่าแล้วพ่อบอกว่าเรื่องค่าตัวเท่าไหร่บอกว่าก็แล้วแต่พ่อจะให้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าสมัยนั้นน่ะคือเราก็ไม่ใช่ลิเกแบบแนวหน้าอะไรเงี้ยค่าตัวไม่แพงไม่เป็นไรทุกวันนี้ยังถือเลยนะค่าตัวค่าตัวเราไม่เคยนับไปนะ แบบว่าใครจะให้เท่าไหร่แล้วแต่ไม่เคยไอ้นี่ เออ แล้วพ่อก็บอกเออถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรพ่อโทรไปแล้ววันนั้นผมไม่มีงาน ผมจะได้ผมนอนนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่นอนนอนอยู่ห้าโมงเย็น คุณลุงฟ้าโทรมาน้องวันนี้พี่เล่นที่ราชบุรีนะน้องว่างไหมถ้าเกิดน้องว่างอ่ะมา มามาเล่นกับพี่หน่อยพี่หางาน โทรตอนห้าโมงถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะเขาไม่ไปหรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาโทรตอนเย็น ซึ่งถ้าเกิดโทรบอกงานเขาต้องโทรประมาณสักสองวันสามวันอย่างเงี้ยหรือไม่ก็โทรเช็คคิวก่อนว่าวันนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมแต่ลุงฟ้าเขาโทรวันนั้นวันงานเลยก็คือหกโมงเนี่ยผมต้องถึงแต่งหน้าแล้วเขาโทรตอนห้าโมง น้องไหมเราก็ตื่นมา ไม่มีอะไรทำเออดีกว่าอยู่บ้านชอบเล่นลิเกด้วยได้พี่ผมไป ก็เลยไปน่ะงานนั้นงานแรกไปเล่นไปเล่นคู่กับพี่นุ เล่นเรื่องอังสุมาไม่ไม่อังสุมาเล่นเรื่องนะ ที่พระเอกโดนเอายาหม่องป้ายลิ้นไอยเอายาป้ายลิ้นแล้วเป็นใบอะอ่ะเล่นเรื่องนั้น เนี่ยเล่นเรื่องนั้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายาแล้วบอกว่าน้องถ้าเกิดว่าว่างมาได้เลยนะแบบว่าถ้าเกิดว่าพี่ เออเองว่างพี่ว่างมาได้เลยหลังจากนั้นก็เลยร่วมงานกันยาวแล้วพอร่วมงานกันปุ๊บเคมีเข้ากันเพราะว่าเนื่องด้วย อายุผมกับอายุเขาอะ ผมกับพี่นุนะไม่ห่างกันเยอะ พี่นุเขาห่างกว่าเติ้ลห่างเอ้ยแก่กว่าเติ้ลหนึ่งปีเขาเกิดสี่เอ็ดเติ้ลเกิดสี่สองใช่ก็เลยห่างกันเยอะก็เลยว่ารุ่นเดียวคุยกันรู้เรื่อง